เราอยากกินสเต็กปลา ขอเวลาหนึ่งไม่นาน ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งอาคารจัสมิน ฉบับที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง มารยาทในการใช้ลิฟต์ร่วมกัน การเข้าใช้ลิฟต์ต้องรอให้คนข้างในลิฟต์ที่ต้องการออกจากลิฟต์ออกให้หมดเสียก่อน งดการพูดคุยเสียงดัง ใช้เครื่องมือสื่อสารเท่าที่จำเป็น และระมัดระวังการใช้เพื่อไม่ให้รบกวนบุคคลอื่น ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดภายในลิฟต์ ระมัดระวังสิ่งของที่นำติดตัว ไม่ให้กีดขวางหรือรบกวนบุคคลอื่น มีน้ำใจในการเปิดหรือปิดประตูลิฟต์เพื่อรอรับหรือส่งผู้ที่ใช้ลิฟต์ร่วมกัน ประกาศณวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราจะกินสเต็กปลา ขอเวลาหนึ่งไม่นาน